สวัสดีครับเพื่อนๆ มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ข้าวเย็นของชะมะแอก็มี ส้มผักเสี้ยนครับผม ก็จะเป็นผักเสี้ยนดองนะครับ ก็มีพริกแอมครับผม แล้วก็ผักลวกครับ ผักลวกก็มีกะหล่ำผักบุ้ง มะระครับผมนี่เป็นมะระครับ แล้วก็มีถั่วครับ ก็ มีน้ำพริกนะครับ น้ำพริกปลาร้าสับครับผมแจ่วบองครับเรียกง่ายๆแจ่วบองครับ ปุกละ20 บาทครับซื้อมาครับผม แจ่วบองอร่อยมากครับ แล้วก็ปลาสลิดทอดครับ ปลาสลิดทอดแล้วก็มีไข่ต้ม หนึ่งฟองครับ แล้วข้าวครับตอนเย็นไม่กินเยอะครับผม กินน้อยๆครับตอนเย็นครับ นะครับ ก็เป็นอาหารแบบอีสานอีสานหน่อยหนึ่งนะครับ ครับผักลวกครับผม ข้าวชะมะแอก็กินง่ายๆครับผม หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับเพื่อนๆหมดนะครับวันนี้ ครับผม หมดทุกอย่างเลยครับ ไม่ทุกอย่างครับเนี่ยเหลือน้ำพริกเหลือครับผม ไปกินอีกวันใหม่ครับน้ำพริก ปลาก็ หมดครับ ครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะมะแอร์ ชาแนลด้วยครับผม สวัสดีครับ